ชาดกห้าร้อยชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อรรถกถา สูจิชาดก ชาดกว่าด้วยเข็ม ณ พระวิหารเชตวัน สถานที่ที่พระศาสดาทรงประทับอยู่ อยู่มาวันหนึ่ง พระองค์ทรงตรัสเรื่องปัญญาบารมี โดยมีใจความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่เฉพาะแต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน ตถาคตก็เป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้ฉลาดในอุบายทีเดียว แล้วได้นำเอาเรื่องในอดีตมาเล่าโดยมีใจความว่า ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดในตระกูลช่างเหล็กที่ยากจนในแคว้นกาสี เมื่อเติบใหญ่ได้ร่ำเรียนจนสำเร็จ ถัดไปไม่ไกลมากนักมีหมู่บ้านช่างเหล็ก ซึ่งผู้เป็นหัวหน้านั้นมีทรัพย์มั่งคั่ง และมีธิดาอยู่คนหนึ่ง มีใบหน้าที่สวยงาม ซึ่งความงามของเธอนั้นถูกพูดถึงไปทั่ว และนั่นคือต้นเหตุให้ชาวบ้านพากันมาถึงหมู่บ้าน เพื่อต้องการจ้างตีมีด ขวาน และหล่อคันไถ คำสรรเสริญเรื่องความงามของหญิงสาวกระจายไปทั่ว จนกระทั่งเข้ามาถึงหูพระโพธิสัตว์ จึงมีความคิดว่าอยากจะไปเห็นสาวงามสักครั้ง ถ้าถูกใจเราจะเอานางนั้นมาเป็นภรรยา จากนั้นแล้วได้เอาเหล็กเนื้อดีที่สุด ทำให้เป็นเข็มเล่มเล็ก สลักให้เป็นรูปร่างสวยงาม จากนั้นใช้หินขัดให้เรียบเนียน แล้วเจาะห่วงก้นเข็ม จากนั้นถ่วงไว้ในน้ำ เมื่อชำระล้างเรียบร้อยแล้ว ก็สอดเข็มไว้ในตลับ เก็บไว้ในชายพกแล้วตรงไปหมู่บ้านนั้น ถามถึงที่อยู่ของหัวหน้าช่างเหล็ก ครั้งถึงที่หมายแล้วยืนหน้าประตูกล่าวว่า เข็ม ใครต้องการซื้อเข็ม รับรองได้ว่าไม่ขรุขระ เรียบเนียน ขัดด้วยหินแข็ง มีรูสำหรับร้อยด้ายดี เล่มเล็ก ปลายคม ขณะนั้น นางกุมาริกานั้นกำลังใช้พัดใบตาลพัดให้บิดาที่กำลังนอนเล่นอยู่หน้าบ้าน ได้ยินเสียงที่ไพเราะของพระโพธิสัตว์เข้า จึงสงสัยว่า นั่นใครหนอร้องขายเข็มที่หน้าบ้าน จากนั้นจึงวางพัดไว้ แล้วออกจากบ้านไปยืนที่เฉลียงข้างนอก พูดกับพระโพธิสัตว์ว่า ข้าว่าท่านน่าจะมาผิดที่เสียแล้ว ที่นี่คือหมู่บ้านช่างตีเหล็ก คงไม่มีใครต้องการเข็มที่ท่านตีมาหรอก ไปขายที่หมู่บ้านอื่นเถิด พระโพธิสัตว์ได้ยินคำของนางแล้วจึงกล่าวว่า น้องเอ๋ย ช่างไม่รู้อะไรเสียแล้ว ผู้ฉลาดจะต้องขายเข็มในหมู่บ้านช่างเหล็ก อาจารย์ช่างทั้งหลายจึงจะเข้าใจงานว่าทำดีหรือไม่ดี เชื่อเถอะ ถ้าพ่อของเธอเห็นเข็มเล่มนี้เข้า คงจะเชื้อเชิญเราเข้าไปแน่นอน ขณะนั้นหัวหน้าช่างเหล็กได้ยินถ้อยคำของคนทั้งสอง จึงร้องเรียกลูกสาวแล้วถามว่า เจรจากับใคร ลูกสาวตอบว่า ชายขายเข็ม พ่อกล่าวต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นให้เขาเข้ามา นางจึงไปเรียกพระโพธิสัตว์นั้นจึงเข้าไปในบ้าน จากนั้นหัวหน้าช่างเหล็กนั้นจึงถามว่า พ่อหนุ่ม เป็นคนชาวบ้านไหน พระโพธิสัตว์ตอบว่า เป็นคนชาวบ้านโน้น เป็นลูกของช่างเหล็กชื่อโน้น หัวหน้าช่างเหล็กถามต่อไปว่า เหตุไฉนจึงมาที่นี่ พระโพธิสัตว์ตอบว่า เพื่อขายเข็ม ขอดูเข็มของท่านสิ หัวหน้าช่างเหล็กพูด พระโพธิสัตว์กล่าวว่า เดี๋ยวก่อน เข็มเล่มนี้ตั้งใจทำมากๆ งานนี้ประณีตยิ่งนัก รับรองพวกท่านต้องตื่นตาตื่นใจแน่ จึงอยากจะขอร้อง ช่วยเรียกนายช่างคนอื่นเข้ามาดู ได้ไหมท่าน นายช่างใหญ่นิ่งไปชั่วครู่ เหมือนกำลังพิจารณาอะไรสักอย่าง ถ้าเจ้ามั่นใจอย่างนั้น ข้าก็จัดให้ เมื่อกล่าวจบ นายช่างใหญ่หันมาทางพระโพธิสัตว์ ก่อนจะกล่าวว่า พ่อหนุ่ม ถ้าข้าเรียกออกมาแล้ว ท่านมั่นใจใช่ไหมว่างานของท่านนั้นดี มั่นใจ ได้ จะเรียกให้ช่างเหล็กทั้งหมดมาประชุมกัน จากนั้นพระโพธิสัตว์ขอให้นำถาดสำริดมีน้ำเต็มมาหนึ่งใบ เขาก็ให้คนนำมาให้ พระโพธิสัตว์จึงนำตลับเข็มออกมาจากชายพกแล้วมอบให้ หัวหน้าช่างเหล็กนำเข็มออกจากตลับนั้นแล้วถามว่า พ่อหนุ่ม นี่หรือเข็ม นี่ไม่ใช่เข็ม นั่นเป็นกลักเข็ม พระโพธิสัตว์ตอบ เขาพิจารณาดูแล้วไม่เห็นก้นไม่เห็นปลายเข็มเลย พระโพธิสัตว์จึงให้นำมาแล้วเอาเล็บแคะกลักออกไป แสดงให้มหาชนเห็นว่านี่เข็ม แล้ววางเข็มไว้ที่มือของอาจารย์ วางกล่องไว้ใกล้เท้า ครั้นเมื่อเข็มปรากฏขึ้น หัวหน้าช่างเอ่ย รูปร่างไม่เห็นเหมือนเลย จึงเอ่ยขึ้นว่า นี่ไม่ใช่เข็ม เป็นกลักเข็ม เดี๋ยวก่อนท่าน จากนั้นพระโพธิสัตว์ก็เอาเล็บสะกิดออกวางกลักเข็มหกกลัก จากนั้นช่างเหล็กพากันดีดนิ้ว ปรบมือ ชูผ้าโพกไปมา ช่างเหล็กทั้งหมดพูดว่า ชั่วเวลาถึงป่านนี้พวกเราไม่เคยได้ยินได้ฟังเลยว่า ขึ้นชื่อว่าช่างเหล็กทั้งหลายเช่นนี้มีอยู่ แล้วพากันปรบมือ ชูผ้าขึ้น หัวหน้าช่างเหล็กเรียกธิดาให้มาหา และประกาศท่ามกลางว่า ลูกสาวของข้านี้สมควรแก่ท่านเท่านั้น แล้วได้หลั่งน้ำใส่มือมอบให้ ในเวลาต่อมาพระโพธิสัตว์นั้น ได้เป็นหัวหน้าช่างเหล็กแทนในหมู่บ้านนั้น โดยที่หัวหน้าช่างเหล็กล่วงลับไปแล้ว พระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจจะแล้วทรงประชุมชาดกว่า ธิดาของหัวหน้าช่างเหล็กในกาลครั้งนั้น ได้เป็นมารดาพระราหุลในบัดนี้ ส่วนหัวหน้าได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก ห้าร้อย ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ